ฮักลูกๆเมืองน้อยทุกคนเด้อจ้า
ฮักทุกๆคนเด้อลูกๆบ้านจอมพล
รักลูกๆหนองไผ่ทุกคนเลย
รักน้องๆลูกๆรพ.สต.อุ่มเม้าทุกๆคนนะคะ
แต่งตัวสวยมีสง่า
เป็นอาชีพที่มั่นคง
แล้วก็มีศักดิ์ศรี
เสียสละแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ
คนในสังคมก็ยอมรับในอาชีพนี้ก็เลยมาทำงานเป็นข้าราชการค่ะ
นางอรุณาอุ่นเจริญ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองไผ่ อายุราชการ 39 ปีค่ะ
ชื่อนางจันเพ็ญโสภาพลนะคะบรรจุครั้งแรกในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขส่งเสริมสุขภาพ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองน้อย อายุราชการ 40 ปีกับ 2 เดือนค่ะ
ชื่อนางสารภี ปานเพ็ชรค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ พร้อมกับเป็นผอ.รพ.สต.บ้านจอมพล จนถึงปัจจุบันก็รวมอายุราชการ 39 ปี 5 เดือน
ชื่อนางนวลชวีจำปาแถมค่ะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รับราชการมา 38 ปี 6 เดือน ปัจจุบันปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอุ่มเม้า อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เกิดในครอบครัวของชาวนา ฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างยากจน เป็นลูกคนที่ 2 ในจำนวนพี่น้อง 4 คน เข้าเรียนโรงเรียนประถมที่โรงเรียนบ้านหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นก็จบป.6 ก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียน เป็นโรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร จบชั้นม.6 นะคะ
เป็นคนบ้านนอก เป็นเด็กบ้านนอกครอบครัวพ่อแม่รับราชการครูสมัยก่อนนะคะ แล้วก็มีพี่น้องร่วมกัน 4 คนเป็นบุตรคนที่ 3 ช่วงประถมป.1 ถึงป.6 ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนใกล้บ้านนะคะ พอจบป.6 ก็เข้ามาศึกษาต่อม.ต้นที่โรงเรียนสตรีศึกษา แล้วก็ม.ปลายที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
อยู่ในครอบครัวที่คุณพ่อรับราชการเป็นครูค่ะคุณแม่ทำธุรกิจส่วนตัว มีทั้งการทำโรงสี สีข้าว มีค้าขาย มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน เรียนชั้นประถมศึกษาป.1 ถึงป.4 จากโรงเรียนบ้านเมืองน้อย แล้วก็ไปต่อป.5 ถึงป.7 ที่โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด มัธยมศึกษาม.1 ถึงม.6 ที่โรงเรียนสตรีศึกษา
เกิดมาในครอบครัวชาวนาเกษตรกรนะคะ เป็นเด็กตัวเล็กๆ มีพี่น้องทั้งหมด 3 คนนะคะ เป็นคนโต ประถมศึกษาจบที่โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ช่วงมัธยมจบที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ
ส่วนมากก็อยากรับราชการ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ก็จะบอกไว้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่น้ำซึมบ่อทรายเป็นอาชีพที่มั่นคงไม่มีท่วมไม่มีแล้ง
ที่ลงสมัครสอบเลยก็คือสมัครสอบพยาบาล
ความฝันอยากรับราชการเป็นพยาบาลและก็เป็นครูค่ะ
ม.ปลายยังไม่รู้เลยว่าจะไปเรียนอะไร แต่ว่าอาชีพที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเห็นโรงพยาบาล เห็นพยาบาล เห็นครู
ไปเรียนต่อที่มหาลัยขอนแก่นคณะพยาบาลศาสตร์
วิทยาลัยพยาบาลสุรินทร์นะคะ
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ที่นครสวรรค์ค่ะ เป็นนักเรียนรุ่นแรกที่เขาเปิดรับหลักสูตรเจ้าพนักงานสาธารณสุข
บรรจุครั้งแรกคือวันที่ 1 เมษายน 2529 ที่สสอ.โพชัย อยู่บ้านเชียงใหม่ค่ะ
มาบรรจุที่สถานีอนามัยเนาะตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2530 นะคะ
รับราชการครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2529 ที่สถานีอนามัยบ้านสว่าง ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
บรรจุรับราชการวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2528 สถานีในบ้านหนองตาใกล้ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็ได้ทำทุกอย่างล้างแผลฉีดยาคนไข้นะคะ
เราต้องไปอยู่ในชุมชน
ตื่นเต้นนะคะ และก็ดีใจ
คือมันเป็นชีวิตที่แตกต่างมากในขณะเรียนและก็ทำงาน คือมันไม่เหมือนกันเลยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ความเป็นความตายเนาะของประชาชนค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าทั้งภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
ซองใส่ยาบางทีไม่พอใช้งบประมาณไม่พอก็จะพับเองนะคะแล้วก็มีการได้ทำคลอดประมาณสัก50รายนี่แหละค่ะ
แต่ก็ขอขอบคุณทีมงานผู้บังคับบัญชาที่ดูแลเป็นอย่างดีเราอยู่แบบพี่แบบน้องก็เลยทำงานได้ราบรื่นขึ้น
เราก็ต้องทำหน้าที่นะคะในการดูแลสุขภาพของประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนค่ะ
การทำงานนี้จะไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ ถ้าเราทำด้วยใจรัก
ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่สามารถเลือกมีชีวิตที่ดีได้
ทำตามบทบาทและหน้าที่ที่รับผิดชอบให้ดีที่สุดค่ะ
รับผิดชอบงานของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่สร้างความรำคาญใจหนักใจให้กับผู้ร่วมงานนะคะ อยู่กันแบบพี่แบบน้อง แต่ว่ามีความภูมิใจคือทำงานแล้วเกิดความสุขทำงานแล้วร่วมกับคนอื่นแล้วคนอื่นมีความสุข
ได้ช่วยเหลือได้ดูแลรักษาเขาแล้วเขามีภาวะหายจากเจ็บป่วยแล้วเห็นเขามีความสุขหรือใช้ชีวิตในประจำวันได้กลับคืนสู่ปกติ
ก็ภาคภูมิใจในส่วนที่เราได้รับราชการนะคะได้รับใช้พี่น้องประชาชน
แล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ดูแลสุขภาพของประชาชน สร้างสุขภาพของประชาชน แล้วก็ทำให้เครือข่ายของประชาชนเรามีความเข้มแข็งในเรื่องของสุขภาพ
มีลูก2คนเนาะแล้วก็พอดีพ่อบ้านท่านมีเสียชีวิตแล้วได้ประมาณ6ปีแล้วนะคะแล้วก็ส่งเสียดูแลลูกเลี้ยงดูลูกเสียเรียนจนประสบผลสำเร็จนะคะทั้งสองคนนะคะ
ก็มีความสุขดีค่ะขอยืนยันว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะสามีลูกให้การสนับสนุนดีมีความสามัคคีกันรักใคร่กลมเกลียวกันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งให้เรามีพลังในการทำงานนอกบ้าน
เราก็มีลูกสาวมีลูกชายแล้วก็มีลูกก็มีครอบครัวแล้วก็เราก็มีหลานซึ่งมาเติมเต็มในส่วนของความสุขในครอบครัว
มีลูก2คนนะคะชายหญิงมีหลาน1คนนะคะก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะ
แล้วก็มีอีกครอบครัวที่2ที่เกิดขึ้นคือครอบครัวรพสต.ซึ่งน้องน่ารักมากคอย support ตลอดทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีชุมชนเนาะชุมชนคือเราอยู่นี่หลายปีเหมือนกับบ้านตัวเองนะคะก็คือรู้จักมักคุ้นกันหลายคนแล้วก็หลายปีมาค่ะ
ก็คงจะพักผ่อนแล้วก็มีโอกาสมีเวลาก็ไปเที่ยวกับครอบครัว
แพลนว่าจะไปพักผ่อนค่ะไปพักผ่อนปีละครั้งสองครั้งกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงาน
อยู่บ้านดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็ประมาณนี้
ต่อไปแม่ก็คงจะออกจากชีวิตราชการแล้วเนาะสำหรับผู้อยู่ต่อไปก็ขอให้มีความสามัคคีค่ะมีความสามัคคีแล้วก็ฮักกันเนาะค่ะเนาะปฏิบัติงานด้วยความเสียสละค่ะก็ฝากขอบคุณหลายๆสำหรับการใช้ชีวิตข้าราชการแล้วก็ที่เฮาได้มาอยู่นี่จุดนี้ร่วมกันได้รับสิ่งดีๆจากทุกๆคน
ก็ฝากถึงน้องๆที่ทำงานในรพ.สต.นะคะบางครั้งการทำงานนี่เราอยู่ชุมชนเราก็ต้องมีความเอื้ออาทรมีความใส่ใจมีความดูแลชุมชนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอย่างอื่นกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญนะคะงานศพอันนี้เราก็ต้องมีส่วนร่วมในการไปแสดงความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะแต่ไม่ใช่จะดูแลเฉพาะเวลาการเจ็บป่วยค่ะ
สำหรับน้องๆนะคะอยากฝากว่าน้องๆรพ.สต.บ้านหนองไผ่ของเรานี่ก็คือเขตทั้งประชากรและเขตพื้นที่นี่จะกว้างมากนะคะรับผิดชอบงานสูงส่งมากน้องๆที่ทำงานอยู่ที่รพ.สต.บ้านหนองไผ่นี่เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเก่งทุกคนนะคะซึ่งสามารถที่จะเอาประชาชนเรา 8,000 7,000 เศษถึง 8,000 นี่อยู่ได้นะคะขอให้น้องๆภูมิใจในตัวเองและก็ตั้งใจทำงานในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารต่อไปค่ะ
ค่ะก็ครบวาระเกษียณราชการนะคะ ตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกันมา ก็มีความสุขขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือตลอด support ทุกอย่างรักนะคะต่อไปก็ช่วยกันดูแลตัวเองดูแลทีมให้ดี
สิลาไปก่อนเด้อลูกๆไปกับบ่อยู่ไกลบ้านก็อยู่ใกล้ๆถ้าคิดฮอดคิดถึงก็ไปยามได้ค่ะ
คันมีหยังให้แม่ซอยเหลือได้ก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือหรือว่ามีหยังปรึกษาก็ยินดีเสมอนะคะ
แม่ไปก่อนเด้อทุกคนดูแลตัวเองมีอันใดปรึกษาแม่ได้
มีปัญหาอะไรก็ สามารถปรึกษาแม่ได้ บอก
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี
โชคดีมีชัย เกษียณสุขสันต์โชคดีมีชัยนะคะ รักนะคะทีมงานบางกู เกษียณสำราญ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง รักนะคะ ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเย้
มาส่งจะไว้สนีนะ ปลายฟ้า ให้เขา เป่ามาเป่ามา
เกษียณสุขเกษมรักนะคะ
ขอให้พี่ๆมีสุขภาพแข็งแรง มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง
นะคะ นะคะ
ขอให้ผู้เกษียณทุกท่าน มีความสุขหลังเกษียณมากๆนะคะ
ทีมรพ.สต.บ้านหนองไผ่ ขอแสดงความยินดี กับผู้เกษียณทั้ง 4 ท่าน เย้
ขอแสดงความยินดีกับการเกษียณอายุราชการนับต่อจากนี้ไปขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ
ยินดีกับพี่ๆที่เกษียณทั้ง 4 ท่านนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ร่ำรวยเงินทองนะคะ
จากรพ.สต.ป่าทุ่งค่ะ
เธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอ
เนื่องในโอกาสที่พี่ๆทั้งสี่ท่านเกษียณอายุราชการในปีนี้กระผมประธานกบอ.ธวัชบุรีขอแสดงความยินดีและอวยพรให้พี่ๆทั้งสี่ท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงและขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ร่วมกันทำงานดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนตลอดระยะเวลาชีวิตรับราชการขอขอบคุณครับรักทุกคนนะครับ
จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ